สวัสดีครับผม มื้อนี้วันที่ 1 นะครับ พฤษภา 2567 นะครับ มื้อนี้มาพาเบิ่งสินค้าครับ แล้วก็มาเปลี่ยนดอกลำโพงนะครับ เพื่อที่จะจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ ตู้ลำโพง อันนี้เป็นเสียงกลาง 12 นิ้วนะครับ กำลังสิเปลี่ยนดอกนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นดอกซ่อมมานะครับ ทางร้านก็เลยจะเปลี่ยนเป็นดอกอบอ้อมนะครับ เป็นดอกใหม่ของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ เปลี่ยนใส่ให้กับลูกค้านะครับ เพื่อความสบายใจในการใช้งานนะครับ แล้วก็เพื่อน้ำเสียงที่ดีนะครับผม ดอกใหม่มือหนึ่งนะครับ กับดอกมือสอง ดอกซ่อมมานะครับ แล้วก็สินค้าแนะนำมื้อนี้นะครับ ก็เป็นตู้ลำโพงเทอร์โบ 15 นิ้วนะครับ ตู้พร้อมดอกใบละ 990 บาทนะครับ ราคานี้รับเองเด้อนะครับ รับเองที่ร้านเลยนะครับ แล้วก็ตู้ลำโพงนะครับ F Horn ผสม B 1000 นะครับ อันนี้ตู้พร้อมดอกใบละ 4,200 นะครับ ตู้มือสองนะครับ แต่เป็นดอกของมือหนึ่งนะครับ ทางร้านเฮาใส่จัดให้เลยนะครับผม ตู้ขอบเหล็ก ไม้อัด 20 มิลนะครับผม แล้วก็มีตะแกรงปั๊มให้นำนะครับ กำลังสิประกอบนะครับ อันนี้ก็เป็นแหลมตอง 8 นะครับ แหลมหัวจรวดครับ แล้วก็ตู้ลำโพงเด้อนะครับ ทางร้านก็มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับ ใบละ 2,800 บาท ขนาดก็ตามนี้เลยนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากได้ตู้พร้อมดอก 18 นิ้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านก็จัดให้นะครับ ใบละ 5,600 นะครับ พร้อมประกอบ พร้อมดัง พร้อมดอกลำโพงนะครับ เดี๋ยวดอกลำโพงมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผม มาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งว่าทางร้านสิใส่ดอกหยังนะครับ แล้วก็ตู้ PS 12 นิ้วนะครับผม ก็เป็นตู้ PS Monitor นะครับ เฮ็ดกลางแหลมได้นะครับผม ก็เป็นของทางร้านเลยนะครับ ตู้เปล่านะครับ ก็ใบละ 1,390 บาทนะครับ คันพร้อมดอกพร้อมดังนะครับ ก็เริ่มต้นที่ 2,900 นะครับ ทางร้านก็ใส่เป็นดอกคันนี้ อินทนนท์ให้นะครับ เป็นตัวสีฟ้านะครับ 400 วัตต์ แล้วก็แหลมหัวจรวดนะครับผม แล้วก็กล่องแร็คนะครับ ตัวนี้สูง 4U นะครับ ลึก 21 นิ้วนะครับ โอ้ ดังบักแฮงเลยครับ เสียงรถ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ 2,900 ครับผม แร็คคอมแพคอย่างดีนะครับ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ แล้วก็พามาชมสินค้าของเรานะครับ สินค้าทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ ก็เริ่มจาก Power Amp นะครับ Martin FX 18,000 นะครับ ตัวนี้คาปา 16 ลูกนะครับ นี่คาปา 16 ลูกนะครับ ตอนนี้เหลือเพียง 3 แท่นนะครับ ไปแล้ว 1 แท่นนะครับ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ราคานี้รับเอง ถ้ารวมส่งก็ใบเครื่องละ 350 บาทนะครับ ปลายทางก็บวกเพิ่มเหมือนเดิมเด้อนะครับ แล้วก็ Power Amp QSC 8004 นะครับ 18 นิ้วช่องละ 2 ดอกเล่นได้นะครับ ถือว่าราคา 6,900 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ กับราคาเพียงเท่านี้นะครับ คุ้มพลังไส้ในก็สุดยอดนะครับ ไส้ในแน่นๆเลยนะครับ มาร์ตินตัวใหญ่นะครับ ก็มีจัดจำหน่าย 14,900 นะครับ รับเองก็ 14,500 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น DSK นะครับ ติดจองเรียบร้อยนะครับ 9,800 บาท ติดจองลูกค้าโอนมัดจำเรียบร้อยนะครับ หน้าลาย 2,500 นะครับ ตัวนี้ 6,800 อันนี้ 7,500 แล้วก็ตัวใหญ่ 18 ข้างละ 3 ถึง 4 ดอกสบายเลยนะครับ 14,900 แล้วก็ปลั๊กไฟก็มีจำหน่ายครับ ของมือหนึ่ง ว่าจะเป็น Power Mix หรือว่า Mixer นะครับ ก็จัดให้ได้เลยนะครับผม Power Mix Effect แท้ 100 โปรแกรมนะครับ บ่ว่าจะเป็น Yamaha หรือ QSC นะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับผม มาเบิ่งเรื่องของดอกลำโพงนะครับ เมื่อกี้ตู้ลำโพงนะครับ ตู้ 18 นิ้วของช่างอีทออดิโอนะครับ 5,600 ได้ดอกรุ่นใดแบบใดนะครับ ทางร้านก็สิประกอบให้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นดอกของ RCF นะครับ รุ่น L18 P400 นะครับ เป็นดอกลำโพงนะครับ แม่เหล็กสองชั้นนะครับ วอย 4 นิ้วนะครับ 1000 วัตต์นะครับ วอย 4 นิ้ว แม่เหล็กสองชั้นนะครับ เสียงดีนะครับ อัดลงไปเลย 1000 วัตต์นะครับ แล้วก็ตู้ PS นะครับ ถ้าจะประกอบก็ประกอบรุ่นนี้ให้นะครับผม สนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าไมค์สายนะครับ ไมค์สายก็มีจำหน่ายนะครับ ตัวละ 550 บาทนะครับ ไมค์ลอย ADCD รุ่นยอดฮิตติดตลาดนะครับ 590 5,900 บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าพี่น้องอยากเล่นอนาล็อกลองเบิ่งนะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ PA2 นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 5,500 บาท พร้อมตั้ง preset นะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ 0650945779 นะครับ แล้วก็คอร์ดอนาล็อกก็มีจำหน่ายนะครับ อันละ 1,390 บาทนะครับ เป็น DPX 234 XL นะครับผม ก็มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับ อันละ 1,390 บาท รวมส่งแบบโอนนะครับ ปลายทางก็บวก 100 นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกคอม พวกสเปคคอน พวกปลั๊ก อหย่างคือสายสัญญาณนะครับ แคนนอนสายสัญญาณนะครับ ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวแม่นะครับ ก็มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับผม หรือว่าสเปคคอนใส่ดากลำโพงนะครับ ตัวผู้ก็มีจำหน่ายนะครับ ก็มีจัดจำหน่ายนะครับผม ตัวเมียก็มีนะครับ เดี๋ยวเอาไปขันใส่ตู้ลำโพงได้เลยนะครับ แจ็คโฟนนะครับ หรือว่าสาย XLR ก็มีจำหน่ายนะครับ เส้นละ 100 บาท ยาว 1 เมตร ไม่ว่าจะเป็นผู้เมียนะครับ ว่าจะเป็นผู้เมีย หรือว่าเป็นตัวผู้ ตัวผู้กับแจ็คโฟนนะครับผม แจ็คโฟนกับตัวเมียก็มีนะครับ มีจัดจำหน่ายนะครับ เส้นละ 100 บาท ยาว 1 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะครับอันละ 1,590 แล้วก็กล่อง rack 990 บาทนะครับ ของใหม่ไม้อัด 15 มิลนะครับ สีระเบิดนะครับ เป็นงาน CNC อย่างดีนะครับ งาน CNC แล้วก็ power plug นะครับ อันนี้ 3,990 บาทนะครับ ใส่ละ 3,990 บาทนะครับ ซื้อมื้อนี้แถมฟรีครับ มาซูเปอร์ปลั๊กนะครับ นี่เสียบข้างหลังได้เลยนะครับ ใส่ power amp ได้นะครับ เสียบ power amp ได้สบายนะครับ มีทั้งหมด 7 ช่องนะครับ 7 ช่องหลัง 7 นะครับ หน้า 1 นะครับ เป็นเบรกเกอร์นะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ บอกโวลต์บอกแอมป์บอกเฮิร์ตซ์นะครับผม 3,990 บาทนะครับ ตัวนี้ทางร้านก็ใช้อยู่นะครับผม บีมตัวละ 1,500 เด้อนะครับ ใช้งานปกตินะครับ บีม B200 นะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับ บอร์ดโคมไฟนะครับ พร้อมกล่อง rack พร้อมนี่ 5,900 นะครับ รับเองนะครับ พร้อม booster ขยายสัญญาณนะครับ แถมไปเลยตัวนี้ราคา1,000 กว่าบาท แถมไปด้วยนะครับ กล่อง rack ลาย Kevlar อย่างดีนะครับนี่ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ของซันนี่ 512BU นะครับ มาเบิ่งครับ เปลี่ยนดอกใส่เลยนะครับ เปลี่ยนดอกใหม่เลยนะครับผม ดอกนี้ดอกไม่เดิมนะครับ
อันนี้คือต่อมาจังซี่เนี่ย
ฮะ
บ่เข้าใจเลยต่อจังได๋เนี่ย มาจังซี่
ตัดออกเลยไอ้นี่ ตัดออกเลย เออตัดออกเลย โอ้ดอกโค้งกิบ350 วัตต์ แต่ว่าดอกซ่อมมาครับ โทษทีครับ <laughs> น่าสิเปลี่ยนไว้มาครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกตัวหนึ่งก่อน เป็นยี่ห้อเดียวกันบ่อ่ะยี่ห้อเดียวกันครับ ซ่อมมาครับ นี่ดอกซ่อมนะครับ เป็นไล่เป็นขอบกาวนะครับ ดอกขอบกาวนะครับผม อ่ะโอเคครับพี่น้องครับ สนใจตัวใดก็ติดต่อกันเข้ามาครับที่เบอร์ 065 094 5779 นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็สิต่อลำโพงกันนะครับ ตอนนี้กำลังวุ่นวายกับต่อบัตรกี่อยู่ครับ อ่ะกล่อง rack นะครับ2,900 สูง 4U ลึก 21 นิ้ว ไม่รวมฝานะครับ ใหม่เลย ใหม่ๆซิงๆเลยนะครับตัวนี้ อันนี้ก็2,200นะครับ รวมส่ง มี 2 กล่องนะครับ หรือว่าพี่น้องอยากได้สายลำโพงนะครับ ทางร้านก็เฮ็ดให้ได้นะครับ จัดมาเลยครับว่าอยากได้จักเมตรนะครับผมอยากให้ดีกล้องไม่เกิน 14-15 เมตรนะครับผม อันนี้ก็เป็นสินค้าพวกมือสองนะครับ อันนี้ก็เป็นของมือหนึ่งนะครับ ก็มีจัดจำหน่ายแล้วเด้อนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาครับ 0650945779 นะครับ 0650945779 นะครับ รับแลกตีเทิร์นนะครับ แล้วก็ของใหม่และของเก่านะครับ ส่งรูปภาพมาแล้วก็ประเมินราคาไปกันได้ก็รับถึงที่ หรือว่าเอามาส่งฮอดร้านก็ได้นะครับผม อยากเปลี่ยนตัวนั้นตัวนี้เบื่อตัวเก่าแล้วอยากเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ พี่น้องก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ หรือว่ามาที่ร้านได้เลยนะครับร้านก็อยู่เส้นสามแยกปากทางมาเมืองบัวนะครับ เป็นสามแยกซึ่งร้านนะครับ ข้างหน้านี่ฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นโรงเรียนใหญ่นะครับ โรงเรียนจตุโรงเรียนอิหยังก็เฮ้อจันทรุโรงเรียนจันทรุเบกษานุสรณ์นะครับโรงเรียนใหญ่แล้วขยับมาฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นไฟแดงนะครับเข้ามากะสามแยกนี่แล้วก็เลี้ยวมาเลยนะครับร้านก็ตั้งอยู่นี่แหละนะครับห่างจากแฟลตนะครับก่อนฮอดแฟลตก็อยู่ฝั่งขวามือนะครับแฟลตก็อยู่ฝั่งนี้นะครับผมสนใจหรือว่ามาบ่ถืกก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ 0650945779 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตต่อลำโพงก่อนครับบัดนี้